อรุณสวัสดิ์ครับนุ้ยสุจิรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่หลังจากเป่าท้องไม่ได้เจอกันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอ
เจอ
เจอป่ะ
ชีวิตก็ตัดช่วยใต้ไง
แต่ช่วยใต้เออใช่ใช่ใช่
เป็นพิธีกรเปิด ลืม
สวัสดีจ้านุ้ย
คือเป็นพิธีกรภาคเช้าให้เราพิธีกร
พอภาคเช้าพิธีกรอื่นมักจะมองข้ามกับพวกเรานะ
ใช
เออ่
นะ
อ๋อนุ้ยยังไงวันนี้
นี่วันนี้เดี๋ยววันนี้ควงสามีและลูกมาด้วย
มากันทั้ง
โน่นโน่นโน่น
นี่ไง
ครอบครัว
โน่นเขาชอบมากเลยเขามาเจอม้า
ขี่ม้าอยู่
เขาชิลเลยดูสิ
เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ยิ้มขนาดนี้นะ
ใช
โอ้
ตอนนี้ดู happy หล่ะล้า
่
ศิรด
อาจจะง่วงนอน
มากเลย
า
หรือเปล่า
ระดายิ้มหวานนะเอ้
ศิรดา
โอ้ยยิ้ม
เอ๊ะ
ยยิ้มหวา
หายกลัวหรือยังเมื่อกี้
น
ลา
ร้องไห้ไง
โอ้เขาไม่
ใช่
อาจจะง่วง
คุ้นชินไง
กลัวพี่สีเหรอ
นอน
กลัวพี่สี
ก็พี่สีบอกว่าพี่สีจะไปเจอเขาตั้งแต่ตอนคลอดนี่ขวบครึ่งแล้วยังไม่เจอเลยอ่ะพี่สี
ไม่เอาสิแม่ไม่รื้อฟื้นสิ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจอกับครอบครัวนุ้ยนะครับและปอนน้องอันดาเดี๋ยวเรามาพูดถึงนี่หน่อยคราวที่แล้วมาในรายการเนี่ย
ค่ะ
บิเบอรี่
ค่ะ
โคมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคนยังไม่เข้าใจถึงนวัตกรรมตรงนี้นะ
อืม
ขออธิบายนิดนึงว่าปกติในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีอนุมูลอิสระที่เราต้องกำจัดถูกไหมฮะและสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดมีเยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยกำจัด
ค่ะ
สารอนุมูลอิสระเยอะมากแต่อาหารสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยน้อยคนจะ get ว่ามันสำคัญมากนะอ่ะนุ้ยอธิบายหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ คือเวลามีสารอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะแรกๆเลยก็คือทำให้เราดูแก่
เล่ามาสิ จ้ะ
อืม
สองมันอาจจะทำให้เราดูป่วยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการที่เราจะดูแลตัวเองเนี่ยแบบ
อืม
ครั้งเดียวก่อนนอน
อืม
จบ7วันเห็นผล
แค่ก่อนนอนเหรอ
โอเค
แค่ก่อนนอน
ครั้งเดียว
เฮ้ย
ครั้งเดียวก่อนนอน
ก่อนนอนจบ 7 วันเห็นผล
จบ ใช่
เอ่ยมา
ตัวนี้เลยค่ะคือ BIBURY COLN GLU C GEN ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเห็นว่ามันมีอยู่3เม็ด
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยนะคะเขาทำหน้าที่แตกต่างกันไปเม็ด
อืม
อ่า
แรกคือ Triple C Triple C เนี่ยตัวนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่ ประกอบไปด้วยวิตามินซีต่างๆ3ชนิดนะคะเพื่อช่วยต้านอนุมูลอิสระ
อ่าฮะ
ครับ
นี่ตัวนี้ Triple C ใช่มาต่อที่
นี่หนึ่ง หน้าที่ จ้ะ
Marine Mineral Plus
ครับ
ตัวนี้เนี่ยแหละเป็นคอลลาเจนซึ่งไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดา
ครับ
นุ้ยชอบมากเพราะเป็นคอลลาเจนจากรกปลาแซลมอน
อืม
รกปลาแซลมอน
ประสิทธิภาพมันจะดีกว่าใช่ประสิทธิภาพมันจะดีกว่ามาจากกระดูก
รก
ครับ
มาจากหนังมาจากรก
ปกติเรา
อ่ะ
พี่
จะได้ยินรกแกะอัน
จ้ะ
ใช่
นี้รกปลา
นี่รกปลา
รกปลาแซลมอน
โอ
อืม
้
นะคะแล้วตัวที่3ก็คือเป็น L-Cap L-Cap เนี่ยก็จะมี L-glutathione นะคะบวกกับสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสตัวนี้ทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใส
ค่ะ
ครับ
แล้วพอตัวนี้มาบวกกับตัวนี้มาบวกกับตัวนี้ภายใน7วันเท่านั้นแหละค่ะที่แบบโทรมๆอ่ะ
ครับ
7วันเลยเหรอแป๊บเดียวนะ
คือมัน คือเอาจริงๆนะ3วันก็เห็นแล้วพี่
คืออย่างนี้อ้นต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าของผู้ผลิตเนี่ยเป็นเพื่อนเรา
จ้ะ
นะในตระกูลของ FN Fly Now
ปลายนาว
Fly Now Outlet
แกงพี่ช่อ แล้วพี่ช่อก็เล่าเรื่อง product นี้แล้วว่าพี่ช่อเฮ้ยอันนี้ต้องแชร์ให้กับพี่น้องชาวไทยเข้าใจนะว่ามัน work จริงเขาให้กับทางญาติคนสนิทเขาทาน
ค่ะ อืม
เป็นเวลา 7 วันแล้วผลมันก็เลยออกมาชัดเจน วันนี้เนี่ยหลายคนได้มีโอกาสลองแล้ว
ใช่
สิ่งที่ผมถามเขาก็คือทำไมมันกินด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมมันต้องแยกเพราะอะไร
อืม มันต้องแยกเม็ด
การแยกเม็ดเนี่ยมันจะสร้างประสิทธิภาพมากขึ้นกว่ากินรวม
อืม
คือในความเป็นจริงแล้วเอาเรื่องจริงเลย คุณไม่สามารถผสมรวมได้
ใช่ คือสมมติว่าเอาถ้าไม่อย่างนั้นนะ
หรอ
พี่คิดดูดิ3เม็ดเนี้ย
ครับ
มารวมเป็นเม็ดเดียว กินเป็นเม็ดเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะ เพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพในตัวมันจริงๆ
ครับ
ตัวเนี้ยก็คือ Triple C ก็จะต้องในปริมาณนี้เท่านั้น
อ่ะ
ครับ
มันถึงเป็นเม็ดขนาดนี้
คือแยกกันทำงาน
แยกกันทำงานคือแยกกันอยู่ แต่ว่ามารวมกันในกระเพาะเรา
อืม
อือหือ
อันนี้จะได้ประสิทธิภาพสูงสุด
เฮ้ยหมายถึงแบบมันดีแต่ข้างในเลยถูกไหม
ใช่
ครับ
เออแล้วมันก็จะ
มันบำรุงจากข้างใน พี่ดูสิในความกระจ่างใสเนี่ยคือเห็นเลย
อ๋อ เออ
แล้วไม่ต้องพูดถึงว่าเวลาที่อย่างนุ้ยเนี่ยเลี้ยงลูกไม่ได้นอนนอนไม่พอ
ครับ
แล้วโทรมๆแต่ต้องแบบไปทำงานต้องใช้หน้าอย่าง
อืม
ใช้ตัวนี้ช่วยเลย
เงี้ย ตัวเนี้ยช่วยเลย
อันนี้ในแง่ของผู้หญิงและ
3 วันเนาะ
beauty และความงามผิวพรรณเนี่ยมันใช่
จ้ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าผู้ชายหรือคนอายุมากที่ไม่ได้แคร์เรื่อง beauty หรือ skin เนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องฟังให้ดีเพราะอย่างที่วู้ดดี้บอก มันเป็นอาหารสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ยิ่งมีเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งเด็กลงเข้าใจใช่ไหมฮะ
ระดับเซลล์อะ
ระดับเซ
ระดับเซลล์
อ่า
นี่คืออาหาร
คุณเข้าชาร์จดิฉัน
นี่คือ
คุณเข้าชาร์จดิฉัน
ต้องคุยกับคนหน้าแก่
ไม่แก่สิ
นี่คืออาหารให้กับเซลล์ของคุณ get ยัง
งั้นถ้าให้ลุงเอทานตอนนี้โอ้
อุ้ย
อ๋อ yes yes
โห
ลุงเอ
ใช่ใช่ใช่
ตักไปตอนนั้นเลย
แต่ไม่
ใช่
ล้างให้ออกล้างให้ออกเลย
ดีไม่ดีนะไม่
ใช่
ล้างใจเลย
ดีนะเพราะว่าคุณชอบคนอายุเยอะถ้ากินไปเดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวคุณหมดรัก
ดีไหม แต่ให้เขาดูเด็กลงนิดนึงก็โอเค
ตัวนี้จริงๆมันดังเพราะว่ามันเป็น beauty หรือผู้หญิงจะพูดเยอะหรือรีวิวเยอะแต่เรากำลังจะบอกว่าคนทั่วไปทุกอายุเนี่ย
อ่า
ทานได้
จ้ะ
และจะเด็กลงง่ายๆ
อ๋อจะดูดี
ถูกต้อง ดูดีดูเด็กลงและที่ชอบก็คือมันเห็นผลเร็ว
เข้าใจแล้ว จ้ะ
ครับ
ก็คือไม่ต้องรอนาน7วันเนี่ย7วันเนี่ยเห็นแน่ๆแต่สำหรับตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยรู้สึกได้3วันเลยค่ะ
ไม่ต้องรอนาน เออ
ครับ
3วันแรกเนี่ยคือมันจากรูขุมขนกว้างๆเนอะเราเลี้ยงลูกอ่ะคือแบบไม่ค่อย
อืม
อดนอนด้วยอือหือ
ได้ดูแลตัวเองครีมเนี่ยนุ้ยไม่ทาเลยนะพี่วูดดี้เพราะอะไรเราไม่รู้ว่าเราทาครีมเราเนี่ยเราไปสัมผัสผิวลูกแล้วลูกเราจะแพ้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นุ้ยก็ต้องบำรุงจากข้างใน
นี่เราอยากลองเลยเพราะรู้ไหมนุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ลองอะไรง่ายๆนะ
ไม่
อืม
นางจะคอยคอมเมนต์นู่นนี่นี่จะดีเหรอพี่ตีอยากกิน นี่ถ้านางยอมรับอันนี้แปลว่าสุดยอดแล้ว
อ่า
ไม่ที่นุ้ยยอมรับเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของก็คืออย่างที่พี่วู้ดดี้
นะ
ครับ
บอกว่าพี่ช่อ
พี่
อ่า
ที่เป็นเจ้าของ
ช่อ
Fly Now Outlet เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ก็คือรู้จักกับนุ้ย
อ่า
จ้ะ
มานานแล้ว
อ๋อรู้จักพี่ช่ออ่า
คือถ้า ใช่ค่ะคือพี่
อ๋อ
แล้วพี่ช่อเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างนี้คือพี่จะทำแต่
ช่อเนี่ย
product ที่ดีนะวูดดี้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้จักกันนานมากจนเจ๊เจ๊ช่อเนี่ยคือแต่ละอย่างที่เขาผลิตออกมาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เด็กเนี่ยเขาจะ
ใช่ เป๊ะ ใช่มีผลิตภัณฑ์เด็กด้วย
make sure เฮ้ยสารสกัดต่างๆมันไม่ทำลายผิวพรรณของเด็ก
อืม อืม
แต่พอเขามาจับตลาดนี้เราก็บอกว่าพี่ช่อทำไมพี่มาเล่นตลาดนี้เขาบอกว่า พี่ค้นพบสิ่งนี้ซึ่งคนอื่นเขาไม่ทำกันและเขาไม่แชร์กันจริงๆว่ามัน work ได้
อืมเขาก็เลยอยากจะแชร์เนาะ
คือสูตรนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นสูตรที่พัฒนา
จ้ะ
จากเป็นนวัตกรรมจากต่างประเทศ
ครับ
คือมีส่วนผสมนะคะวัตถุดิบเนี่ยนะคะที่นำมาผลิตเนี่ยจากญี่ปุ่น
อืม
อเมริกาฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็มาปรับสูตรให้เป็นเข้ากับคนไทยอย่างแท้จริงโดย
อ่
ครับ
เภสัชกร
า
แล้วก็ปรับกับพี่ช่อเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ
เช้านี้
พี่ช่อสุดยอด
ทาง Woody และทีมเราคัดเลือกแล้วเราเลยตั้งชื่อนะฮะว่า
ใช่
Woody Select
ว้า
นี
Woody Select Woody เลือกแล้วอันนี้จริงๆเราเครียดบ้างเลยนะเพราะแต่ละเดือนมันจะมีของให้เราเลือกเรา
่ เลือกแล้ว
select เดือนนี้ครับ BIBURY COLN นะครับช่องทางติดต่อ Woody Select 02 12 106 8294 ขอย้ำเบอร์
หนึ่ง
02 106 8294 หยิบมือถือขึ้นมาแชะถ่ายไว้เลยนุ้ยโปรโมชั่นอะไรครับวันนี้
โปรโมชั่นวันนี้พิเศษมากเลยคุณผู้ชมค่ะคือราคาถูกมากๆปกติเนี่ยนะคะ2กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 7,700 บาท
จ้ะ
แต่วันนี้พิเศษนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะก็คือ ซื้อในราคา2กล่องนะคะ
อืม
2,950 บาท
เฮ้ยราคาดีอ่ะ
ที่สำคัญแถมด้วยตัวนี้ดีมากนี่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 
อันนี้ไว้ทำอะไรพูดสิ
CC ครีมของเขา
ครับ
เป็นแบบเทคโนโลยี encapsulate คือเก็บกักพวกวิตามินต่างๆ แล้วก็สารที่จะทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสเนี่ย
ครับ
อือหือ
เอาไว้ในเหมือนในแคปซูลเล็กๆ ในครีม
อืม
แล้วคราวนี้พอเวลา
ค่ะ
เราทาใช่ไหมคะมันจะค่อยแตก
ครับ
ขอลองหน่อยสิ
ตัว มันจะค่อยแตกตัวแล้วนุ้ยชอบตรงที่อะไรตรงที่ว่าเนื้อมันดีมาก
อืม อืม
เนื้อมันเนี่ยมันจะเหมือนกับแบบว่าเหมือนทาครีมบำรุงธรรมดา
ได้รางวัล Marie Claire Award ด้วยนะครับตัวนี้
นี่
เอ้ยมาเลยแคลร์
แล้วมันก็จะกระจ่างใสเลย
นี่เราจะมีแถมนะครับแต่ขอย้ำอีกครั้ง
นี่อันเนี้ย
ซื้อ1กล่องนะครับแถม 1กล่องนะครับตอนนี้แถม
ดี
CC ครีมสุดยอดงานผิวด้วยเทคโนโลยี Encapsulate นะครับ
ค่ะ
หอม
มูลค่า
ใช่ค่ะ
1,450 บาทฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ในราคา 2,950 บาทโทรเลยนะครับที่
อือฮึ
Woody Select ขอย้ำหมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ 02 1 อันนี้
วูดดี้ซีเล็ค
อ้าวพิธีกรก็ไม่รู้เหรอ
คือตัวแรก อันนี้ เขาไม่รู้ไง
เซอร์ไพรส์
พิธีกรไม่ต้องรู้ทุกเรื่องนะครับ
โอเค
แต่ Woody Wardor Select แล้วสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็คือตัวนี้
ค่ะ
BIBURY COLN 021068294 มีจำนวนจำกัดนะครับในเช้านี้นะครับ
เดี๋ยวมาแจกใน
ค่ะ
Facebook Live ด้วย
ใช่
โอเค
แล้วไม่แล้วก็ประเด็นที่เป็นข่าวอยู่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณนุ้ยคุณปอนใน
อ๋อ
Facebook Live ละกันเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วร้อนมากเลยนี่บ้านนี้
ใช่เดี๋ยวมาคุยกัน
เพราะวันนี้ปอนกับน้องระดาก็มาเดี๋ยวคุยกันในไลฟ์นะ
นะ
ได้ค่
ค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเจ
ะ
น้อยเดี๋ยวเจอกันจ้า
อกันนะคะ
พูดถึงโรงเรียนไทย International School
ค่ะ
ปอนย้ำหน่อยสินี่เขาไม่ได้เปิดโรงเรียนให้แค่ลูกเขาเรียนคนเดียวนะ
บ้
ไม่ได้ค่ะ
แต่ให้ทั้งประเทศมาสมัครเป็นโรงเรียนนานาชาติหัวใจไทย
า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นโรงเรียนอินเตอร์ค่ะหัวใจไทย
เปิดเมื่อไหร่อะคะ
ก็คือ เปิดวันที่จะเปิด 10 สิงหานี้ครับ
10 สิงหาคมนี้แล้ว
ค่ะเราเปิดตั้งแต่เนอร์เซอรี่จนถึง
ฮะ
high school คือม.6 ไปเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือสามารถสอบถามข้อมูลได้แล้วในระหว่างนี้เนาะ
เข้ามาเรียนทีเดียว ได้แล้วเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะ
ใช่ครับสามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ 06 38
0638389900 ขอย้ำนะ 0638389900 เดี๋ยวเราจะฝากแชร์ด้วยในหน้า
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
Facebook ของ Woody แล้วก็ตื่นมาคุยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นะครับ
ฝากด้วยอยากให้
นะครับ
ฝากหนังสือของคุณครูลูกกอล์ฟ
ดิฉันยังอยู่มาชอบ รายการนี้ค่ะแล้ว First Sight
Love at First Sight ก็ยังมีขายอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังมีขายอยู่ค่ะ
ถามนิดนึงว่าคราวที่แล้วที่เรา
มายืน tie-in เนียนๆ
จำที่เราเป่าท้องนุ้ยสุจิราได้ไหมกี่ปีแล้วนะ
จำได้
กี่ปีแล้วพูดสิ
ก็นี่ไงก็ขวบครึ่งละ
ตั้งแต่ 57
ปีอะไรนะ
57
ปี 57 นะ
ใช่นี่ปี 60แล้วว่ะ
หุย
อุ้ย
ใส่แล้วมันก็
แน่เรียบร้อย ตั้งแต่นั้นมาสำนักเรานะฮะก็มีคนมาเข้าคิวตลอด
พี่แต่การเป่าพี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
ยังไงพูดสิ
เพราะ ว่าคือนุ้ยอ่ะพี่วู้ดดี้เป่านุ้ยก่อนใช่ไหม
เออ
แล้วนุ้ยอ่ะไปขอที่ฮ่องกงซึ่งเพิ่งรู้ว่า ตอนที่ไปขอฮ่องกงครั้งที่สองเนี่ยคือติดแล้วคือลูก คือเขา
ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
แต่ว่าดอ
ช่วงนี้อะไร
เป่ายันอู่พี่ยังไม่มาเลยนะ
มันไม่ถึง
ไม่มันต้องเกี่ยวกับว่าอู่เสื่อมหรือเปล่า
ช่วงนี้มีช่วงนี้เล่นกายกรรมกันบ้างไหมที่บ้านเล่นไหมช่วงนี้เล่นกายกรรมกันบ้างไหมที่บ้าน
ไม่ถึงกับกายกรรม
นี่อยากมีคนที่สองไหม
เออเป่าสิ
มีอยากไหมอ่ะปอน
อยากครับ
อยาก
ถือไว้มาอีกรอบ เดี๋ยวก่อนลูกค้าคนล่าสุดคืออาริยาเอฮาเกต
ท้องไปแล้ว
ท้องไปแล้วไง
โอ้
ดีใจที่อยู่ร่วมพิธีกรรมนี้ด้วย
นางเป่าอีกแล้ว
หลับตา
เธอมาเป่าอู่ฉันด้วยนะต่อจากนี้
ปอนหลับตาด้วยนะครับ
ปอนหลับตาอ้ายซ้อนสอง หลับตาทำไม
อินหลับตาไปด้วย
เป่าแล้ว
เรียบร้อย โอเค รอดูผลลัพธ์นี่
ไม่แต่
ถ้าเกิด
ต้องทำการบ้านด้วยนะคะ
มันต้องสิ มันต้องสิ นี่ถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมาเนี่ยเราคงจะต้องลาออกจากรายการแล้วไปเปิด
สำนัก
เดี๋ยวจะช่วยเป็นเลขาจัดตารางคิวให้
เขาจะเป็นผู้จัดการให้กับเราเลย
ดีมาก
ดี
อ่ะเช้าวันนี้ขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะกันนะครับสำหรับร้านเย็นตาโฟโอ้ยังไม่ได้พูดถึงร้านอีกร้านเย็นตาโฟ
อาจารย์
มีกี่สาขาแล้ว
เย็นตาโฟตอนนี้มี 32 สาขาในประเทศไทย
กินที่ไหนได้
แล้วก็ 3 สาขาที่ลาว แล้วก็ 3 สาขาที่สิงคโปร์ครับ
ครับ บ้านนี้เขาธุรกิจเยอะเหลือเกิน
เขารวยมาก
ไหนจะเปิดโรงเรียนนานาชาติอีก
ไม่หรอกค่ะ
โอ้โหนี่ดี
ก็ทำ
หลานจะได้โตขึ้นมาแล้วก็จะบอกกับเพื่อนๆ Hey you know when I was a kid my grandma opened school for me ยายเปิดโรงเรียนย่าเปิดโรงเรียน
มีคุณลูกกอล์ฟ
ไม่ได้ไม่ได้ accent ผิดใช่ไหม accent ไม่ผ่าน
หลานอย่างเงี้ย Hi guys you know what อย่างเงี้ย No ไม่สิไม่สิ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการกับเรานะครับมาแล้วมาปิดรายการด้วยกันแล้วมาปิดรายการด้วยกันแล้ว เย้ วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ